สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับพี่
คุณผู้ชมครับผมอยู่กับท่านคฑาเทพ เตชะเดชเรืองกุลฮะ หัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทยย้ำคำว่าชาติอีกครั้งนะฮะวันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องว่าท่านเป็นพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเป็นนอมินีพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าไม่ใช่เรื่องนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ตัดเรื่องนี้ไปเลยเพียงแต่ท่านทำงานร่วมกับพรรคเพื่อไทยได้ท่านบอกท่านทำงานกับพรรคไหนก็ได้เพื่อให้ประเทศนี้ดีขึ้น
ครับ ใช่ครับ ครับ
เพื่อให้เกษตรกรดีขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะเพื่อให้เศรษฐกิจคนอำนาจเจริญดีขึ้น
ครับ
วกเข้ามาที่อำนาจเจริญแล้วนะฮะวันนี้เราจะคุยถึงเรื่อง เขตเศรษฐกิจพิเศษอำนาจเจริญ
ครับ
คืออะไร
ครับ ก็คือต้องเกริ่นนะฮะว่า
ครับ
เศรษฐกิจพิเศษชายแดนนี่นะฮะ
ครับ
เมื่อปี 2562 เนี่ย
ครับ
ผมได้เสนอนะครับกระทู้ไปถึงรัฐบาลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ อือฮึ
และก็มีการตอบและก็หารือกันนะครับ
ครับ
หลายครั้งต่างกรรมต่างวาระนะครับว่า
อือฮึ
อำนาจเจริญเนี่ย ก็เป็นหนึ่งนะครับ ที่ท่านทางรัฐบาลนั้น ต้องส่งเสริม
ควรจะหันไปให้ความสำคัญเพราะอะไรเพราะอะไร
ใช่ใช่ใช่ คืออำนาจเจริญนั้นเนี่ยมีภูมิศาสตร์นะครับภูมิประเทศที่แตกต่าง
ครับ ครับ
นะครับ มีพื้นที่นะครับเหมาะในการที่จะทำการเกษตร
ครับ
นะครับและก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับ
อือฮึ
อย่างเป็นระบบเพียงแต่ว่าเราไม่ได้หันมาดูแลกัน
ครับ
นะครับเหมือนมองข้ามนะ
อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ย เพราะว่าอะไรฮะอำนาจเจริญเนี่ยมีพื้นที่ติดกับประเทศลาว
ครับ
นะครับ38 กิโล
บริเวณตรงไหน
ตรงที่อำเภอชานุมานนะฮะ
อำเภออะไรนะฮะ
อำเภอชานุมาน
ชานุมาน
นะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
อำนาจเจริญ
และก็มีจุดผ่อนปลนที่1จุดก็คือบ้านจักคุ
บ้านจักคุ
นะครับ ซึ่งสามารถที่จะข้ามไปที่ประเทศเราได้นะครับนี่คือจุดผ่อนปลน1จุด
ครับ จุดผ่อนปลนที่ว่าณวันนี้เปิดดำเนินการอยู่หรือไม่คนลาวมาไทยคนไทยไปลาวได้อยู่ไหมตรงนี้ฮะ
ก็ทุกวันฮะ
ทุกวัน
ก็สามารถข้ามไปข้ามมาทุกวันในการทำพื้นไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายทางการเกษตรนะฮะหรือการท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามนั้นต้องผ่านตรงจุดนี้
ครับ ครับ
นะจุดผ่อนปลนตรงนี้อยู่
ก็มีการดำเนินการกันอยู่เป็นจุดหนึ่งในการแลกเปลี่ยนสินค้าจำหน่ายสินค้าจุดผ่อนปลนจุดนี้
นะครับ ครับ ครับ
มีดีอะไรที่ต้องไปส่งเสริมเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษครับ
อย่าลืมว่า นะครับตะเข็บชายแดนนี้ไม่ว่าจะเป็นของอุบลราชธานี
ฮะ
นะฮะมุกดาหาร
ครับ
นครพนม
ครับ
นะครับ เชียงราย
อ่าฮะ
นะครับกลุ่มนี้ทั้งหมดที่ติดตะเข็บชายแดนนั้น
ครับ
ล้วนแต่เป็นเศรษฐกิจพิเศษไปหมดแล้ว
เป็นทุกจังหวัดเป็นหมดละ
นะครับ ใช่ฮะ
อำนาจเจริญยังไม่เป็นอยู่
อำนาจเจริญนี่มันเป็นฟันหลอไงฮะ
ฮะ
มันเหมือนฟันหลอ
อ่าฮะ
ทิศเหนือนี่ติดมุกดาหารนะฮะ
ครับ
ทิศใต้ติดอุบลราชธานีแต่ขณะเดียวกันอำนาจเจริญเนี่ย
ฮะ
นะครับติดชายแดน38 กิโล
ครับ
นะที่ติดทางลาวเนี่ยที่เมืองไซภูทอง
ครับ
เมืองสองคอนนะครับและก็แขนสนเขตนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้รับการดูแลเลย
อือฮึ
ซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยเราสามารถเชื่อมที่ เวียดนามและก็จีนได้
ครับ ครับ
นะครับอย่าลืมว่าอำนาจเจริญเนี่ยมันเป็นมีจุดเด่นตรงที่
อือฮึ
ข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดในประเทศไทย
อำนาจเจริญ
เป็นแหล่งปลูกข้าวปลูกน้ำนะฮะที่มีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะอำนาจเจริญนะครับที่จะได้อานิสงส์ตรงนี้
ครับ
นะครับยโสธรนะครับ
ครับ
ร้อยเอ็ดนะครับศรีสะเกษ
อือฮึ
สุรินทร์บุรีรัมย์นะ
อือฮึ
และก็พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีบางส่วนและก็
ครับ
มุกดาหารบางส่วน
อือฮึ
แอเรียทั้งหมดนั้นจะได้รับ นะครับในการถ้าเกิดเศรษฐกิจพิเศษเกิดขึ้นได้
ครับ
จังหวัดทุกจังหวัดตรงนี้ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับจะได้อานิสงส์ตรงนี้เลย
ครับ ครับ
เป็นเส้นทางเศรษฐกิจนะครับโลจิสติกส์ในการที่จะขนถ่ายสินค้า
ครับ อือฮึ
ไปสู่ประเทศที่2หรือประเทศที่3ฮะ
โอเค โอเคงั้นอธิบายเป็นกายภาพเป็นภูมิศาสตร์ให้ฟังคร่าวๆก็คือพื้นที่38กิโลนี้มีแม่น้ำโขงขวางกั้นอยู่
ใช่ครับ
นะฮะ ปัจจุบันเราใช้เรือใช้โป๊ะในการขนถ่ายสินค้าทางด้านการเกษตร
ครับ
รวมถึงคนข้ามไปข้ามมาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
และฝั่งลาวก็มีถนนหนทางพอที่จะพัฒนาเพื่อข้ามไปสู่พื้นที่อื่นๆได้อีกมากมาย
ใช่ครับ
ซึ่งต่อยอดได้ไม่ยากในมุมมองของท่าน
ไม่ยากฮะในการลงทุนฮะ
ศึกษามาพอสมควรแล้ว
ใช่ครับ
คฑาเทพคนนี้ได้ลงพื้นที่ไปแค่ไหนยังไงเพื่อให้คนพื้นที่ยอมรับหรืออยากให้เกิดขึ้นตรงนี้ครับ
ในปี 2562 นะปลายปีเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับหลังจากที่เราได้หารือนะครับและก็
ครับ
สอบถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นกระทู้ถาม
ฮะ ครับ
และก็ท่านก็ตอบมาในราชานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า
อือฮึ
ไม่ได้ติดขัดอะไร
ครับ
นะครับเราก็ได้ลงพื้นที่ตั้งแต่ปี 262 นะครับปลายปี
ครับ อือฮึ
แต่เผอิญตรงขณะนั้นน่ะโควิด
ฮะฮะ
-19 มาประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะครับมันก็ทำให้ในการที่เราจะเดินหรือผลักดันนั้น
โควิดมา
มันก็สะดุดลง
ไม่ได้คฑาเทพไม่ได้ทิ้ง
นะครับ ไม่ได้ทิ้งเลย
หัวหน้าพรรค คนนี้พรรคเพื่อชาติไทยคนนี้ไม่ได้ทิ้งอำนาจเจริญ
ไม่ ไม่ฮะไม่ฮะ
แต่โดยสภาวะของเชื้อโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก
ใช่ ใช่
ทำให้โครงการนี้อาจจะช้าลงหน่อยหนึ่งบอกคนอำนาจเจริญนะครับท่านไม่ได้ทิ้งตรงนี้แต่ช้าลงนิดหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้พร้อมขยับ เต็มรูปแบบเพื่อให้เกิดเศรษฐกิจพิเศษอำนาจเจริญขึ้นหรือยัง
คือตอนนี้นะเวลานี้นี่เราพร้อมแล้วนะฮะ
พร้อมแล้วนะ
ในการที่จะผลักดันเต็มรูปแบบนะครับว่า
ฮะ
ทุกหน่วยงานนะครับที่เราจะประสานนั้นนะฮะไม่ใช่เฉพาะอำนาจเจริญนะ
ครับ ฮะ
อีกหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นแม่สอดนะครับหรือหลายๆที่ต่างๆเนี่ยตอนนี้กำลังผลักดันเต็มรูปแบบเลย
ครับ ครับ
นะครับเราต้องการให้พี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ในพื้นที่นั้นหรือแอเรียนั้นนะครับได้มีฐานความสุขกัน
ครับ อือฮึ
ทั้งด้านเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำ
ครับ
นะครับมันไม่ใช่บอกว่าทำตรงนั้นแล้วแต่เศรษฐกิจโตตรงนั้นไม่ใช่
อือฮึ
มันจะเป็นโดมิโนทั้งหมดเลย
อือฮึ
นะครับ มันรวมทั้ง76จังหวัดหรือ 77จังหวัดด้วยกัน
ครับ ครับ
ที่ต้องโตเป็นระนาบเดียวกันนะครับ
ครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษกับจุดผ่อนปลนที่มีอยู่ในเวลานี้ คุณคฑาเทพลองบอกให้คนที่กำลังชมอยู่เข้าใจทีฮะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านกายภาพด้านภูมิศาสตร์อย่างไร ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นตามความฝันตามความตั้งใจของคุณคฑาเทพครับ
ถ้าตรงที่เรากำลังเสนอตรงนี้คืออำนาจเจริญนะ
จ้ะ
ถ้าเป็นเศรษฐกิจพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นปีหน้านี้
ครับ อือฮึ
นะครับอันนี้ปีหน้านี้เรามั่นใจนะครับว่าอาจจะได้รับข่าวดีเลย
ครับ
เราจะผลักดันทุกมิติเลย
อือฮึ
นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นมาได้นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจของอีสานนั้น มันจะโตเป็นระบบเลย
ครับ
นะครับด้านการเกษตร
อือฮึ
ด้านการขนส่งและการท่องเที่ยวนั้น
อือฮึ
คนในพื้นที่นี่ท่านไม่ต้องห่วงว่าได้รับอานิสงส์แน่นอน
ครับ
นะครับมันผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับยโสธรร้อยเอ็ดสารคาม
อ่าฮะ อือฮึ
นะฮะศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยทุกพื้นที่ตรงนี้
ครับ
จะได้รับอานิสงส์แน่นอนนะครับ
ครับ มโนภาพที่อยากเห็น พื้นที่38กิโลตรงนั้นที่คุณคฑาเทพอยากเห็นมันจะคล้ายๆกับ จุดไหนของประเทศไทยคล้ายๆกับพื้นที่ตรงไหนฮะที่ทำให้ชาวบ้านก็รับทราบนิดหนึ่งฮะ มันจะคล้ายๆกับตรงไหนเชียงของไหมมันจะคล้ายๆกับยังไง
เหมือนเชียงของเลย
เหมือนเชียงของเลย
นะครับ เพราะว่าภูมิประเทศตรงนั้นภูมิศาสตร์ตรงนั้นมันจะเป็นเกาะเป็นแก่ง
จ้ะ
นะฮะเป็นพื้นที่ที่สวยงามมากเลย
ครับ อือฮึ
นะครับมันเหมาะในการที่จะท่องเที่ยว
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับแล้วการท่องเที่ยวเนี่ย พื้นที่ 6-7 แห่งเนี่ย
ครับ
มันเหมาะมากในการที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวมันขาดอย่างเดียวคือเอาใจใส่
อือฮึ
นะครับคือรัฐเนี่ยไม่ได้เอาใจใส่หรืออะไรก็ตามนั้นเนี่ยมันทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันถูกมองข้ามไป
มันอาจจะยังไม่ถึงเวลา
ยังอาจจะไม่ถึงเวลาก็ได้ใช่
ใช่ไหมฮะเรามองในแง่ดีเราคงไม่ได้ว่าอะไรใครนะอาจจะยังไม่ถึงเวลา
ใช่ฮะ
อาจจะยังไม่มีผู้ชายที่ชื่อคฑาเทพมาผลักดันอย่างเต็มตัว
ครับ
หรือเปล่านี่คือคุยให้คุณคฑาเทพได้สบายใจนะเอาใจกันคือคนที่อยากจะทำงานเพื่อประเทศนี้เราก็อยากจะเห็นเขาประสบความสำเร็จ
ครับ <laughs> ครับ ครับ
ซึ่งคุณคฑาเทพ บอกกับพี่น้องชาวอำนาจเจริญแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ ถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจของผู้ชายที่ชื่อคฑาเทพคนนี้หน่อยครับ
ก็ต้องขอฝากพี่น้องนะฮะชาวจังหวัดอำนาจเจริญนะและก็ใกล้เคียง
ครับ อือฮึ
นะครับ 4-5 จังหวัดด้วยกันนะครับที่อยู่ในแอเรียตรงนี้
ครับ อ่าฮะ
และก็ทั้งประเทศเลย
ครับ
นะคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับว่า
อือฮึ
เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับว่าเราจะผลักดันให้เป็นเศรษฐกิจพิเศษเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะครับที่จะได้อานิสงส์ตรงนี้
ครับ อือฮึ ครับ
ในการยกฐานความสุขนะครับเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยต้องโตนะ
ครับ ครับ
อุตสาหกรรมฐานรากต้องโตนะเกษตรภาคพื้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะโตเป็นระนาบเดียวกันทั้งหมดเลย
อืม ครับ
นะครับมันจะไม่มีความเหลื่อมล้ำในสังคมแล้ว
อือฮึ
ถ้าเกิดเศรษฐกิจตรงนี้มาปุ๊บนะฮะ
อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับอันนี้คือเราไม่ใช่ความฝัน
อือฮึ
แต่เราก็ฝันว่าในปีหน้านี้มันจะเกิดเหตุ อะไรเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเราจะผลักดันเต็มรูปแบบ
อือฮึ
ให้เกิดเศรษฐกิจพิเศษได้
ครับ
นะครับในปี 2565
15นี้
และต่อปี 66 อันนี้ผมมั่นใจว่าเกิดขึ้นแน่นอน
เกิดขึ้นแน่ๆ
ใช่ครับ
ไม่ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องละเอารัฐบาลชุดนี้แหละฮะ
เกิดขึ้นได้แน่ๆ
แน่
ส่วนมันจะเกิดขึ้น step ไหนก็แล้วแต่แต่มันก็จะต้องมีการขยับเกิดความเปลี่ยนแปลงให้กับพื้นที่แน่นอน
แน่นอนฮะ ใช่ครับ ในอาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยและหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าเป็นสภาพัฒน์นะครับและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ย
ครับ
เราจะเสนอต่อเขา
ครับ
นะครับเราจะผลักดันและเราจะชี้ให้เห็นว่าทำไมตรงนี้ต้องเกิดเศรษฐกิจพิเศษ
ครับ
นะครับ
อือฮึ
มันทิ้งไม่ได้แล้ว
อือฮึ
เพราะตรงนี้มันคือฟันหลออยู่
ครับ
ของสังคมไทย
ครับ
นะครับเศรษฐกิจพิเศษที่มันอยู่ระดับเดียวกันทั้งหมดที่ติดชายแดนเนี่ยเขาเป็นหมดแล้ว
อือฮึ ครับ
และทำไมตรงนี้มันเป็นไม่ได้
อำนาจเจริญก็เป็นประเทศไทยเหมือนกันเนาะ
ใช่ฮะมันแค่ 38 กิโลนี่ตรงนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
มันเป็นพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเกษตรที่ผมถึงบอกว่าเป็นการปลูกข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดในประเทศด้วย
ครับ
นะฮะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนอีสานทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับและก็วัฒนธรรมก็ดีนะฮะมันเหมาะในการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ อุตสาหกรรมก็ มันก็มีอยู่แล้วล่ะนิดๆหน่อยๆน้อยๆเราไม่เน้นตรงนั้น
อาจจะน้อยหน่อยอาจจะน้อยหน่อย ครับ
เราเน้นคือพืชผลทางการเกษตรนะครับและก็วัฒนธรรม
นะฮะ ครับ
นะครับและก็แหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งพื้นที่แอเรียนะตรงนั้นเนี่ยมันเหมาะในการท่องเที่ยวมากเลย
อ่าฮะ ผมว่าคุณคฑาเทพเนี่ย present จนผมอยากไปเลยนะคุณคฑาเทพน่าจะนอกจากทำเรื่องตรงนี้แล้วน่าจะไปช่วยส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะฮะ
<laughs> แน่นอนฮะ
เพราะถ้าทางจะทำให้คนอยากไปอำนาจเจริญผมซึ่งไม่เคยมีโอกาสได้ไปอำนาจเจริญเลยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
คงต้องขอคุณคฑาเทพนะฮะว่าถ้ามีโอกาสเชิญผมไปหน่อยนะผมอยากไปดูพื้นที่38กิโลเนี้ยว่ามันจะสวยงามและมันจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศนี้แค่ไหนนะฮะเพราะที่ผ่านมาเราเห็นแล้วนะครับว่าการค้าชายแดน
ครับยินดีฮะยินดีฮะ ครับ ครับ ครับ
หลายๆพื้นที่ไม่มีการจัดวางระบบระเบียบที่ถูกต้องและดีพอการขนถ่ายสินค้าการโลจิสติกต่างๆอาจจะไม่ดีพอทำให้เราสูญเสียโอกาส
ครับ ครับ ใช่ครับ
สูญเสียรายได้ที่จะเข้ามาสู่ประเทศแห่งนี้โดยเฉพาะพื้นที่ที่คุณคฑาเทพอยู่ในพื้นที่อำนาจเจริญตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมีการจัดปรับปรุงจัดระเบียบให้ดีขึ้น
ครับ ครับ
ย่อมเกิดรายได้เป็นสายเลือดอีกหนึ่งเส้นที่จะเข้ามาสู่ประเทศเรา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะสุดท้ายฝากถึงผู้ชมรายการที่หนึ่งครับ
ครับก็ต้องขอฝากนะครับพี่น้องนะครับคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่แต่ตรงนี้นะฮะเราจะมั่นใจว่า เราเองแล้วก็รัฐบาลนี้นะฮะ ก็พยายามที่จะให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนทุกคนเลย
ครับ
นะครับก็ต้องให้กำลังใจกัน
ครับ
นะครับท่านนายกรัฐมนตรีด้วย
ครับ
นะแต่วันนี้เนี่ยเรามีความตั้งใจนะครับที่จะทำให้กับคนไทยทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะชาวจังหวัดอำนาจเจริญนะครับไม่ใช่เฉพาะคนอีสาน20
ครับ
จังหวัดแต่มันรวมทั้งคนไทย67
อือฮึ
ล้านคน
ครับ
นะครับทั้งหมดเลย
ครับ
เราต้องการทำตรงนี้นะครับเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคนฮะ
อือฮึ ครับผม ยืนยันความมุ่งมั่นตั้งใจนะเตรียมเอกสารมาคุยกับผมเพียบเลยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพิเศษชายแดนอำนาจเจริญ
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วแต่ผมสัญญาและก็ขออนุญาตคุณคฑาเทพว่าผมอยากจะไปอำนาจเจริญสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ไปดูก่อนการเปลี่ยนแปลงในวันนี้
ครับ
และจะไปอีกสักครั้งหลังจากการเปลี่ยนแปลงที่คุณคฑาเทพหวังไว้
ครับ ครับ
ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณครับ
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ